เอาเลยนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนะครับผม เซิร์ฟตามนี้ เดี๋ยวเราใครบินอยู่ด้านหลัง นี่ก็เป็นแอดมินอีกคนหนึ่งนะครับครับ ใส่ของบอกพันอยู่นะ
ใส่
ตังเอ้ย500นะครับ
ใส่ของบก
เลยลงแล้ว
ใส่ของ
นี่ก็คือเดี๋ยว บอกเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวเขาจะงงกัน นะครับผม มาเริ่มต้นก็มาเริ่มต้นก็จะเกิดตรงนี้นะครับ อันดับแรกต้อง อะไรเนี่ย อันดับแรกก็ต้องอ่านกฎก่อนนะครับอ่านให้จบนะครับเซิร์ฟนี้จะสร้างอะไรก็ทำนะครับ
ใช่ครับอ่านได้จบ
จะทำอะไรก็ทำนะครับแต่ต้องทำตามกฎนะครับตามนั้น shop ก็ทางนี้นะครับเดี๋ยวผมขอปรับ speed ก็แล้วกัน
บอกเขาว่า warp shop ได้
ทำไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว speed ทำไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวลืม speed นี่ speed 5โอเคอุ้ยแอคมันแฟตเกิน เอาสัก3ก็แล้วกันนะครับผม
มาเจออีกคนหนึ่ง
โอเค นะ นะครับคนนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะครับนะ
ไปไหนแล้ว
เขามาปั๊มขายของบ่อยนะครับก็โปรนะมีตามนี้นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มภายใน ต่อไปเดี๋ยวเพิ่มก็แล้วกันโอเค พิมพ์ shop นะครับ อย่างนี้มาถึง shop ได้นะครับผมโอดไป ต่อไปไป warp เอ้ยไปฟรีก่อน ฟรีก็ธรรมดานะครับนี่ XP นะครับเหยียบตรงนี้นะครับผม
เติม100 มึงเข้าไปแล้ว 50 แล้วเติมเหรอ
โอเค แล้วเข้ามา
มึงเข้าไปรับของเหรอมึงรับของได้หรือเปล่า
เข้ามาใน ฟาร์ม monster ก็ได้นะครับผม ก็มันจะมี
แล้วก็มึงขึ้นเยอะนั้นแล้วมึงรับได้เยอะ
ตามนี้เหยียบแป้นนะครับเหยียบแป้นมันซอมบี้มันจะออกมา
มีที่ว่ารับของไอ้นั้นที่ว่าอัพไอเลื่อนยศนะ
โอเคนี่บอกโดยตรงเลยนะ แค่เนี้ย
ทำไมไม่มีอ่ะ รับแล้ว
โอเค กดเปล่า
ไอ้นี่อะไรวะ
ไหนอะไร
เมลอนอ๋อแตงโม
โอเคนะครับก็นี่ก็เป็นตัว X นะครับผมโอเคแค่นี้ครับ ก็ IP อยู่ใต้คลิปใครเล่นก็เข้ามา ตามนั้นไปละบ๊ายบาย